บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรออคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะ FC ครับผมเช้านี้คุณยายอยู่ข้างบนนะครับผม เดี๋ยวหุงข้าวนะ FC นะ หุงข้าวไปสุกแล้ว <coughs> นะครับผม หุงข้าวเราจะตามด้วย ทำกับข้าวแล้วนะ FC นะ เมนูเด็ดของวันนี้เมนูเด็ด เด็ดมากๆค่ะ เดี๋ยวข้าวสุกดีๆก่อนนะครับค่อยหุงค่อยเอามา เอาไหนวะ ในที่ใส่ข้าวผมวะ ที่ใส่ข้าวผมหาย อันนี้เอง เอาดู ที่ใส่ข้าวนี่ดู <laughs> สภาพเลยสิอ่ะนี่แหละ ภาพมันแบบนี้ที่จะ ธรรมชาติดีโอ้ไอพีมันกระสอบเยอะนะครับผมแต่ว่าไม่ดีเท่าตรงนี้แหละ นี่ใช้หลายหลายปีแล้วนะครับผม ก็ใช้ต่อไปนะครับผม FC นี่ครับผม บ้านนอกบ้านนา ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับผมอยู่แบบสบายๆนะทีนะ ล้างมือแป๊บนึงนะครับผม ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ FC แฉะหมดแล้วนะครับ 4-5 วันต่อเนื่องแล้วนะครับ FC ฝนตกดีมากปีนี้นะครับ ฝนตกดีนะครับ FC มี FC คอมเมนต์มานะครับว่าพูดเร็วหลายโบรู้เรื่องนะครับผม เดี๋ยวกะสีพยายาม เว้าซ่าๆนะครับ FC ว่าสีเว้าได้โดนซำใดนะครับผม กะ ขอบคุณที่แนะนำมานะครับผม กับรู้เรื่องอีหลีแล้วครับผมกับบริวารแล้วครับ กับพยายามปรับปรุงอยู่นะครับผม มันเป็นแต่ลิ้นไก่มันสั่นบ่ เป็นมาแต่เกิดนี่ทีนะ แต่เฮาตั้งใจว่ามันก็สิพอฟังได้อยู่ แต่บางเทื่อมันก็ได้ล่ะมันสิลืมครับลืมก็ไปทางอื่นแล้วบัดนี้นะอาลาดแล้วรู้เรื่องเลยแหละนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิลองเว้าซ่าๆเบิ่งนะครับ FC FC จะเข้าใจหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวดูข้าวก่อนนะครับ FC <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ FC นะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับผม ชื่นใจ อยู่บ้านเรายามหนาว ตกมากเลยฝน ข้าวเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวนะครับผม นี่วันนี้มีเมนูเด็ดนะครับผม หุงข้าวเราจะมีเมนูเด็ดให้ชมนะครับผม FC นะ รับรองว่าเด็ดจริงอร่อยจริงนะครับผม โอเคครับ ข้าวสุกแล้ว โอ้ เนี่ยร้อนๆ นะ ครับ ไปทำงานก่อนนะครับ FC ก็ จะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยววนกับข้าวเด็ดนะครับผม FC นะ คลิปนี้ก็ขอบคุณการรับชมนะครับผม คลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ